มีเงิน 1,000 นะคะ ออกรถได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันไหนบ้างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะบัวจะมาแนะนำเลยว่า ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะ มีเงินเพียงแค่1,000เดียวสามารถออกรถได้ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพด้วยค่ะนะคะที่เห็นอยู่นะคะ ด้านหลังโบวันนี้นะคะ มีกระบะมาให้เลือกเลยนะคะ ทั้งหมด 3 คัน มีเงินแค่1,000เดียวออกรถได้นะด้านหลังโบนะคะที่เห็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Vigo 2.5 Prerunner นะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ ที่ตัวยกสูงตัวแคบนะคะ ออกรถได้เลยมีเงิน1,000เดียว ส่วนด้านหลังโบนี้ค่ะ Isuzu D-Max เครื่องยนต์นะคะ 1.9 เกียร์ธรรมดาปี 2017 ค่ะ อีกคันหนึ่งนะคะ Mitsu Triton 2.4 GT Plus นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2018 จดปี 2020 ค่ะสำหรับคันเมื่อกี้นะคะที่แนะนำไปทั้งหมด 3 คันนี้ค่ะ มีเงิน 1,000 ออกรถได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะทุกท่านนะคะที่จะทำเรื่องยื่นจัดไฟแนนซ์นะคะ ทางเรานะคะขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดีค่ะ ยินดีนะคะ ให้คำแนะนำปรึกษาสำหรับที่ให้บริการด้านสินเชื่อนะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำด้านเอกสารต่างๆ ได้ก่อนที่จะยื่นสินเชื่อค่ะ ขณะนี้นะคะกระบะ 3 คันนี้นะคะ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นนะคะ เกษตรกรรมนะคะ คนที่ทำอาชีพเกษตรกรทำไร่ทำสวนทำนาค้าขายพ่อค้าแม่ค้านะคะ สามารถที่จะซื้อนะคะ รถคันนี้ได้เลยเพียงแค่มีเงิน 1,000 บาทออกรถได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารถ 3 คันนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ว่าออกรถได้ง่าย ๆนะคะ จะบอกเลยว่ารถนะคะ มีดีสุดยอดมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่านะคะรถคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านแท้นะคะ แล้วก็คุณภาพดีสุดๆ ประวัติดี ไม่มีชนจมน้ำน้ำท่วมชนหนักไม่มีแน่นอนนะคะ ที่นี่เราคัดรถสภาพเกรด A นะคะ เข้ามาที่นี่ค่ะขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดี และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 3 คันนี้ที่ด้านหลังที่เราเห็นอยู่นะคะ สเปคยอดเยี่ยมขนาดไหน มาดูเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Vigo Prerunner 2.5e เกียร์ธรรมดาค่ะ บอกเลยนะคะ รถคันนี้สวยดีสวยเด็ดขนาดไหน เพราะว่าเป็นรถบ้านนะคะที่เรานะคะคัดสภาพมาไม่มีชน ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วมประวัติดีสุดๆเลยนะคะ ระบบเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ พร้อมใช้งานได้ทันทีค่ะนะคะ ที่เห็นตัวนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะคะ แล้วก็นะคะสภาพนะคะดูได้เลยตามนี้นะคะเป็นยางดันลอปค่ะ หน้ายาง 265 นะคะ แม็กขอบ 16 ค่ะ บอกเลยนะคะไอยางตัวนี้ใช้ได้ไปอีก 2 ปีแน่นอนค่ะนะคะ ที่เห็นก็บันไดข้างนะคะ ตามสเปคที่มาจากโรงงาน แล้วก็นะคะที่แน่นอนเลยนะคะ กระบะขาดไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นตัวกระบะ liner นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูด้านในดีกว่า ถามว่านะคะรถคันนี้เนี่ยเวลารถไม่ชนนะคะ มันสังเกตยังไงนะคะ เอาเป็นที่เราอยากจะบอกค่ะนะคะ ตัวน็อตนะคะ ทุกอย่างยังน็อตเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมรอยอาร์ตอะไรนะคะ เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องยนต์ได้นะคะ นี่เป็นวิธีสังเกตว่ารถที่ไม่มีชนเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นแบบเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันนะคะ กระบะเองนะคะ ถึงจะเป็นรถกระบะผู้หญิงก็ขับได้นะคะ ผู้ชายก็ขับดีๆเลยนะคะ ข้างในเองนะคะ สภาพก็คือ ยังเหมือนใหม่มากๆเลย อุปกรณ์นะคะ มาตรฐานที่ใช้งานอำนวยความสะดวกก็คือมีครบอยู่แล้วนะคะแล้ววิทยุซีดีนะคะแอร์นะคะก็เย็นฉ่ำมากๆด้วยอะนะคะแอร์นะคะยังเย็นฉ่ำนะคะ เป่าหน้านี่หน้าแบบเย็นเฉียบเลยนะคะ แล้วก็ไมล์คันนี้นะคะ วิ่งมาแล้ว120,000นะคะรถ 17 ปีวิ่ง120,000ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ธรรมดามากๆเลยนะคะ ค่อนข้างไปทางน้อยด้วยนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ช่วงล่างอะไรทุกอย่างพร้อมหมดดูจากภายในได้นะคะ สีครีมก็ยังใหม่นะคะ เสมอเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ D-Max Isuzu D-Max นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ธรรมดาปี 2017 บอกเลยนะคะ คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ากุญแจนะคะ เป็นรีโมทแล้วบอกเลยว่าคันนี้ทันสมัยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาดู รีโมทคันนี้นะคะที่ให้ดูเพราะว่ามันสะดวกสบายเหมือนรถเก๋งยังไงอย่างนั้นเลย นี่นะคะกุญแจรีโมทนะคะ แค่สัมผัสนะคะรถก็เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องไปกดวุ่นวายเลยเหมือนรถเก๋งมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถามว่าทำไมถึงเหมือนรถเก๋งนะคะ ISUZU นะคะ ก็เป็นรถที่ยืนหนึ่งแล้วนะคะ ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะก็ออปชั่นนะคะ ภายในเป็นเบาะหนัง แล้วก็มีนะคะ ระบบควบคุมความเร็วนะคะ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวโบจะสตาร์ทให้ดูนะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะเข้ามานั่งข้างในบอกเลยว่าบรรยากาศนะคะ ได้อารมณ์แบบรถเก๋งมากๆเลยค่ะ เป็นรถกระบะนะคะ4ประตูที่อเนกประสงค์ แล้วก็กว้างขวางนะคะ เบาะนั่งนุ่มสบายภายในกว้างขวาง OR แล้วก็นะคะออปชั่นนะคะ มีเป็นแอร์ออโต้อีกต่างหากนะคะ แล้วก็จอนะคะเป็นระบบนะคะ อันนี้เป็น 8 นิ้วนะคะแอร์เป็นออโต้แอร์เย็นฉ่ำด้วยนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ที่สำคัญไม่มีอุบัติเหตุรถสภาพดี คันนี้นะคะไมล์แบบน้อยมากๆเลยปี 2017 นะคะอันนี้ไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็นะคะยังวิ่งได้อีกนานมากๆเลยนะคะ ใช้งานไปอีก 10 ปีก็ยังสบายมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะตกผ่อนอยู่ที่ประมาณนะคะ 11,000 นิดๆนะคะ แล้วก็ผ่อนได้นาน 84 งวดค่ะนะคะ สามารถกู้ได้เต็มราคารถเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 579,000 ค่ะ แล้วก็นะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาเห็นของจริงค่ะ จะบอกแบบนี้นะคะว่ายางคันนี้เนี่ยยังวิ่งได้นะคะ อีก 2 ปีต้องมีนะคะ แล้วก็เป็นแม็กขอบ 18 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่เห็นด้านหลังโบนะคะ Mitsubishi Titan Plus 2.4 GT Plus เป็นตัวท็อปของ Mitsubishi Titan คันนี้เลยค่ะนะคะคันนี้นะคะปี 2018 จดทะเบียนในปี 2020 ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 459,000 เท่านั้นเองค่ะนะคะที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ โดดเด่นตรงที่กุญแจนะคะ เป็นรีโมทให้ความสะดวกสบายนะคะ เหมือนรถเก๋งยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ถ้าเราถือของพะรุงพะรังมานะคะ ก็ให้ feel แบบรถเก๋งมากๆเลยนะคะ ปุ่มสัมผัสนะคะตัวนี้ นะคะเปิดรถได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะแล้วก็คันนี้เองนะคะเดี๋ยวโบจะพาชมภายในจะบอกแบบนี้ก่อนว่ารถคันนี้นะคะไมล์น้อยมากๆวิ่งมาแค่ 77,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะในปี 2018 เท่ากับว่าวิ่งน้อยสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่ารถคันนี้นะคะสภาพจะเป็นยังไงบอกเลยรถบ้านรถแท้ประวัติดีมือเดียวใช้งานน่าจะแบบเหมาะกับคนที่อยากได้รถสภาพดีๆในราคาที่ย่อมเยาวมากๆเลยค่ะคันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยนะคะด้วยความที่รถสมัยใหม่แล้วนะคะระบบนะคะสตาร์ทก็เป็น push start นะคะใช้วิธีกดปุ่มสตาร์ทเลยนะคะแล้วก็มีระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมานะคะ ABS Airbag รวมถึงนะคะวิธีการสตาร์ทเนี่ยก็ต้องมีการเหยียบคลัตช์ก่อนบอกเลยว่านะคะไม่ต้องกลัวว่ารถจะพุ่งไปข้างหน้าได้เลยนะคะที่สำคัญภายในนะคะเป็นเบาะหนังโอโถงกว้างขวางเบาะหนังนั่งสบายสภาพเบาะนะคะก็ยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะคะมีความใหม่แบบ น้องๆป้ายแดงเลยอะค่ะออปชั่นนะคะถึงคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะเหมาะกับแบบสายชอบขับนะคะเขาเรียกอะไรอัตราเร่งดีๆนะคะขับเกียร์ธรรมดา ก็ดีอยู่แล้วนะ ออปชั่นนะคะภายในตัว รถเองเนี่ยก็มีพวงมาลัย multifunction นะคะหน้าจอเป็นระบบดิจิตอลนะคะก็สามารถนะคะ control ได้สบายๆเลยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่แบบยอดเยี่ยมเลยคันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยว่าใหม่มากๆวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะแม็กเดิมจากโรงงานค่ะแม็ก18แล้วก็ยางนะคะก็ใหม่กริปเลยค่ะถ้าจะเอาไปวิ่งใช้งานนะคะเอาเป็นว่าคันนี้ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนยางให้วุ่นวายเลยค่ะเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะมีหลังคาที่เห็นอยู่แคลิบอยนะคะก็คันนี้นะคะเจ้าของเดิมอ่ะเขาไปจดเขาเรียกจดหลังคานะคะมาเรียบร้อยแล้วลงเล่มทะเบียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการบรรทุกหรืออะไรหรือถ้าเกิดโดนตรวจยังไงมั่นใจได้นะคะว่าถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าลงเล่มเรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้ Mitsubishi นะคะก็ใครอยากจะบรรทุกหนักเจ้าของเดิมเขาก็เสริมแหนบมาให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องไปเสียตังค์ทำอะไรเพิ่มเลยรถคันนี้สมรรถนะดีสุดๆเลยค่ะจากทั้งหมดนะคะในสเปคที่โบพูดไปนะคะรถที่ขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดีทั้งหมดนี้นะคะก็ได้รับนะคะการตรวจสภาพรถยนต์นะคะมี certify นะคะจากบริษัทนะคะขายดีนะคะที่เป็นเว็บไซต์นะคะติดอันดับนะคะของรถยนต์มือสองค่ะรวมถึงนะคะเรามีการรับประกันคุณภาพรถยนต์นะคะมีการตรวจสภาพนะคะแล้วก็รับประกันหลังการขาย1ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรด้วยค่ะจากบริษัทฟิกแมนนะคะบริษัทญี่ปุ่นชั้นนำนะคะที่ให้นะคะบริการนะคะรับประกันคุณภาพกว่า100รายการเลยทีเดียวค่ะเมื่อสักครู่นะคะได้ไปชมสเปครถสำหรับ 3 คันนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องบอกแบบนี้ว่ารถสวยๆแบบนี้นะคะขุมทรัพย์รถบ้านคุณภาพดีเราคัดมาเพียงแค่1คันเท่านั้นรถมือ2สวยๆ1คันคันเดียวในประเทศไทยดังนั้นแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะอยากจะบอกเหลือเกินค่ะว่าให้รีบโอนจองเข้ามานะคะ 1,000 บาทก็ออกรถได้แล้วค่ะเห็นคลิปนี้นะคะแคปหน้าจอเข้ามาค่ะส่งเข้ามาทางช่องทางการติดต่อของเรานะคะขุมทรัพย์ LINE แอดขุมทรัพย์ค่ะส่งเข้ามานะคะแล้วก็รับไปเลยค่ะแคมเปญพิเศษออกรถ 1,000 บาทมีคันเดียวในประเทศไทยนะคะรถสวยๆแบบที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้ รีบๆนะคะ ติดต่อกันเข้ามานะคะ